เพื่อนๆมาดูนี่ โอ้ ดีครับ ดีปลาค้าวนะเตรียมน้ำปลามาครับแล้วก็เหยาะดีลงไปเลย แจ่วดีปลาค้าวครับเติมต้นหอมผักชีลงไปหน่อยหนึ่งเอาข้าวเหนียวจ้ำเลยนะครับนี่ยาย
จ้ามาเด้ออันมื้อนี้ลุงเด่นลาบเอ่อก้อยปลาค้าว
ก้อยปลาค้าวพี่น้อง
เอามากินกับลาบนะ บ่จะเอามาใส่ต้มปลา
นะพี่น้องมาเดี๋ยวผมอยากให้ดูนี่หน่อยว่านี่ครับก้อยปลาก้อยปลาค้าวไปหน่อยพี่น้อง อู้บะทูแล้วหิวข้าวครับ สวัสดีนะครับคลิปนี้เป็น อี พี ต่อเนื่องจากช่องครัวลุงเด่น Family นะครับอ่าเราก็จะมาเดินตลาดสดหนองบัวแดงครับวันนี้ได้จังหวะดีครับมาเจอปลาค้าวตัวใหญ่เลยครับตัวไซส์ตัวโตๆเลยครับนี่ผมก็เป็นคนที่ชอบปลามากนะเป็นปลาแม่น้ำนะครับแม่น้ำกกลำน้ำกกนี่ก็เป็นแม่น้ำสาขาจากแม่น้ำโขงนะครับแต่ที่อำเภอเชียงแสนเป็นส่วนแยกของแม่น้ำโขงเข้ามานะครับก็จะมีปลาค้าวนี่นะครับเข้ามาดูสิครับตัวโตๆเลยครับเดี๋ยวเราจะรังสรรค์เมนูจากปลาค้าวตัวนี้เลยครับน่าที่นี่แม่ค้าที่นี่ขายกิโลละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ากิโลละสามร้อยห้าสิบบาท ผ่านแป๊บเดียวมีคนมาจองหมดยังไม่ทันได้วางขายนะครับซึ่งปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับที่ฤดูของน้ำหลากนะครับน้ำท่วมน้ำหลากนะครับปลาพวกนี้ก็จะขึ้นมาให้ชาวบ้านได้จับกันนะครับดูครับเนื้อมันจะสีแดงๆน่ากินมากครับไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนปลาบึกหรือปลาสวายนะครับแต่ว่าปลาค้าวนี่เป็นปลาล่าเนื้อครับเป็นปลาที่กินปลาด้วยกันรสชาติเลยดีครับนี่ครับตัวนี้ไข่เต็มท้องแล้วพี่น้องนี่นะครับอ่าหากินยากครับนะครับดูไข่มันนะครับไข่มันแดงน่ากินเลยครับเนี่ยเห็นไหมเขา แม่ค้าบอกว่าให้เอาไปดองนะครับคนเหนือนิยมเอาไปดองครับเนี่ยดูหน้าตาของเนี่ยครับไข่มันอ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูไหนต้องรอติดตามครับโอ้โหดูครับพวงพวงนี่ลุงเด่นจองเลยครับนี่พุงมันกับตับ นะครับตับปลาค้าวครับอ่ามีดีลูกโตๆเลยครับอ่าเดี๋ยวให้แม่ค้าชำแหละปลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเอาไปรังสรรค์เมนูกันตอนเย็นนี้ครับรับรองอร่อยถูกใจเพื่อนๆทุกๆคนแน่นอนใครมีโอกาสลองมาเที่ยวได้นะครับตลาดสดบ้านหนองบัวแดงนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับใกล้ๆกับบ้านลุงเด่นนี่เองนะครับอ้าวเดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าลุงเด่นจะมารังสรรค์เมนูอะไรให้เพื่อนๆได้ชิมกันสำหรับวันนี้นะครับมารอติดตามนะครับไปแล้วครับครับยายท่าน
จ้าสวัสดีจ้า
ปลาตัวยายมานี่ไหม
โอ้
อืม
จ้ามื้อนี้ปลาค้าวตัว
สดคักๆพี่น้องดูปลาค้าวนี่ครับ
จ้านี่ก็ใส่ปลาเถอะ
โอ้นี่
ตับใหญ่ขนาด
เดี๋ยวเราจะทำแจ่วนะทำเหมือนสูตรนาเล่เดี๋ยวนาเล่อาจจะตามมานะครับวันนี้นาเล่ โพลโอ้ยยุ่งหลายอย่างทั้งน้ำท่วมทั้งนานาแห้งอยู่รวมด้วยกัน
ทั้งแห้งทั้งท่วมแล้ว
อ่าทั้งแห้งทั้งท่วมครับ นี่พี่น้องดู อุ้ยปลาค้าววันนี้ครับน่ากินมากเลยดู เนื้อแดงๆครับครีบนี่เราจะมีดีนี่ก็เดี๋ยวผมจะกินดีนี่แหละ ทำแจ่วครับแล้วก็เอาข้าวเหนียวเอาพริกป่นใส่แล้วน้ำปลาใส่แล้วเอาเนี่ยดีเนี่ยใส่จ้ำอร่อย อืม เฮ็ดจังกินดียาย
อ่ามื้อนี้สิลาบลาบเหนียวลาบอันนี้ติ ก้อย
ก้อยน้ำบ่
เออ
ยายจะก้อยเนาะแล้วแต่ยายเลยวันนี้แล้วก็ต้ม
ก้อย ก้อย
ทั้งก้อยทั้งต้มเนาะ
ก้อยแล้วก็ต้ม จ้ะ
ก้อยสุกหรือก้อยดิบ
เอ่อลุงเด่นมักสูตรใดก็ซั่น
ผมอยากกินดิบๆหมดแล้ว
อ่าก็ก้อยดิบเท่านั้นแหล้ว
ปลามันสดๆจังสิแม่เบิ่งดูครับพี่น้องน่ากินมากเลยนะครับเนี่ย ครับเครื่องในแบบน่ากินอารามชามสีสันน่ากินมาก นะสองโลกว่าครับชิ้นเดียวเนี่ยสองโลกว่า มันเหนียวหน่อยมันเขาบอกมันเป็นปลาท้องอะยายใครเต็มท้องไหมตัวนี้
อืม
ยายยายลองยกยกนี่โชว์ให้ดูหน่อยเดี๋ยวนะ
กันเดี๋ยวกัน
มันทำไมมันดูมีนิดเดียวเองเมื่อกี้
มันมันเนื้อมันแน่นมันเด่นเนื้อมันแน่น
ครับ
ปลาตัวใหญ่เนื้อแน่น
อืม
มันก็เลยดูมันหน่อย
ครับ ยายลองยกให้ดูหน่อยยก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 ตัวปลาเลยไหมเนี่ย
ฮะยกตัวนี้ติว่านะ
ยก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 ตอนหางมันนะเออเนี่ย
ว่านะโอ้ย
โอ้ รู้หลายเด้
ว่านะ
นี่
จ้ะ
เขาบอกท้องวันนี้เอาไป
มันหนักดีจ้ะ
หมกหรือเอาไปต้มนะจะอร่อยนะครับหรือว่าลาบยายเนาะส่วนนี้เขาก็เอาต้มเขาก็ลาบแค่ส่วนตัวนี่แหละแล้วก็เครื่องในคีบเป็นหัวนี่เราก็เอาต้มต้มกิน
แต่เนื้อมันก็ประมาณ โลนึงแหละเนาะ
โลป่ายอยู่นะครับ
อืม
อ่านี่
เนื้อมันแน่นจ้ะนี่มันตัวใหญ่
โอ้ยเนาะเป็นตะแสบครับอ่าเดี๋ยวให้ยาย
แซ่บแซ่บ
ทำกับข้าวกินกันตอนเย็นนี้นะครับวันนี้
ปลาโถ พอได้ปลาเสร็จก็โทรหายายครับยายเตรียมผักไว้เลยใบมะขามอ่อนมะนาว ผักอีตูผักไผ่ ผักผักกาดผักอีเลิศผักชีลาวโอ้ใหญ่ เป็นตะแสบเนาะกินข้าวแล้วพักหลายๆอย่างที่เนาะ
จ้ะก็ลาบปลาก็มีผักหลายๆมันแซ่บ
อ่า มาเลยเดี๋ยวผมจะลาบให้ให้ยายให้ยายไปเตรียมอุปกรณ์ให้ผมเลยผมจะลาบให้เนาะ
ยกอยู่บ่
นี่พี่น้องเมืองพี่น้องอู้มากินข้าวแรงด้วยกันเด้อพี่น้อง
เออ มาเด้อ เออมากินลาบปลาค้าวเด้อมื้อนี้ว่านี่ลาบปลาในติคือปลาหยังก่อปลาทับ
ปลาตะสตูปลาซิก
เออ
ปลาซิกปลาไอ อะไรที่เขาชอบตีกันปลาซิกปลากระสูบครับ มันกระสูบยังไม่ครึ่งของอันนี้
อืม
วันนี้มันอลังการเพราะมันเป็นปลาข้าว
อันนี้นี่นี่มันเป็นปลาค้าวปลาที่
โอ้แห่งแห่งคักกับมันนี่
มีชื่อ
กิโลตัวนั้นตัวนี้สามพันกว่ายาย
<laughs> จ้ะโอ้
อ่าป้าป้าเดี๋ยวให้ยายเตรียมของมาผมจะลาบให้กินครับ
ปลาถูกพี่น้อง เนื้อมันโตดีเนาะลุงเด่นจะทำแผนกลาบครับเดี๋ยวให้ยายทันยายทันไปคั่วพริกกับข้าวคั่วอยู่หอมๆเลยโอ้โหท้องล่างซ้ายนี่ต้มครับ ไปฝนมีดมาใหม่นะเนี่ยแล้วกับตัวนี้ตัวส่วนนี้เราจะลาบกันดู สีมันน่ากินนะครับเนาะเนี่ยโอ้ สดๆเลยครับ ก็ ลาบแต่เอาแต่เนื้อมันมาไล่เอาแต่เนื้อมันมา ปีหนึ่งมันจะมีช่วงนี้นะครับเยอะสุดที่เชียงรายนะครับ
อืม หนังพวกนี้เดี๋ยวเราก็เอาไป ต้มต่อครับ ส่วนส่วนเนื้อพวกนี้ ลาบเลยพี่น้องลาบเลย โอ้เนื้อมันนุ่มเด้งดีมากเลย
ใส่น้ำร้อนสี่สิบห้าองศานี่แตะบางๆต้มน้ำร้อนเดือดเทใส่จักไว้จักห้านาทีจะค่อยรินน้ำออก
ครับโอ้ได้แล้วพี่น้อง เนื้อมันเนียนเนียนเนียนครับนะเดี๋ยวเราจะมาชุดหนึ่งลาบนี่ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูอันนี้อีกเซตหนึ่งนะครับ โอ้ โห ตับหวานไหม ตับปลาค้าวเนี่ยมันใหญ่ดีเนาะ อ๋อ
ทุบอันนี้ใส่หม้อไว้ก่อน
เออ
ทุบตะไคร้
อันนี้ผ่าเปล่านี่
ผ่าละเนาะเหนียวมันสิเหนียวคันบ่ผ่าก็ซอยเป็นชิ้นชิ้นนะพอค่ำนี่ล่ะ
อ่า
อืมเพราะกระเพาะมันเหนียวเด้
จะได้กินกันแล้ว จะได้โอ้กระเพาะ นี่ครับกระเพาะปลาค้าวครับ อืม อืม น้ำเดือดๆนะครับใบมะขามอ่อนเราใส่ไปเลยครับนี่
โอเค แล้ว
อ่าอุ้ย
มาแล้วครับ เดือดเต็มที่นะครับอู้
เต็มหม้ออีกแล้ว
ปลาค้าวนะปลาค้าวครับพี่น้อง โอ้สดๆเลยครับ
จะได้
ตับมันไหมตับมันใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่
ตับหนึ่งตับว่ามันตับหมู
เนาะ อ่าตับใหญ่มากเลย
เออโตมันก็สิใหญ่เกือบหมูหมดแล้วนะ
โอ้ยลมแรงแรงครับมามาดู ก้อยปลาค้าวสูตรยายทันนะครับนี่นะครับเนื้อปลาค้าวสดๆนี่เลย เนื้อมันเด้งดีครับเนื้อมันแบบเด้งๆเลยนะครับ ยายทันก็จะ ขยำแล้วก็ใส่มะนาว มันก็ยายเนาะ เหมือนคล้ายๆสูตรของนาเล่เลยนะครับแต่ว่ายายทันนี่ก็จะขยำเหมือนกันแล้วเอาบีบมะนาวใส่แล้วก็เนื้อมันจะมันจะขาวไปเลยนะครับแล้วจะก้อยใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วหอมๆครับอ่า มีผักเยอะๆกินกับข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆครับ จะแซ่บคัก นะครับก็จะ บักนาวหลายบ่ยาย
หืม
ใส่มะนาวกี่ลูกนี่
คั่นใส่
เดี๋ยวเราก็จะบีบออกมาเองนะ นะครับเดี๋ยวเราก็จะบีบเอาให้ให้เนื้อปลามันกินครับ เนื้อปลาเวลาโดนน้ำมะนาวเข้าไปโอ้น้ำลายผมแตก
มันสิสุก
มันเหมือนเหมือนเหมือนมันจะสุกมันจะขาวๆขึ้นมาเนาะมันแบบแห้งๆอะไรนะยายไม่ให้เหลือน้ำสักหยดเลยเหรอ
แบบแห้งๆ
อืม
แซ่บ เป็นผงผง
ครับ นี่บีบจนน้ำมันออกไปหมดเลยแล้วยายถ้าบีบเสร็จยายโชว์ให้ดูหน่อยนะ นี่มันจะเป็นผงนี้เลยนะแล้วก็เตรียมไว้ครับเตรียมใส่ใส่ถ้วยไว้ก่อน ปลาทั้งเหนือทั้งอีสานนี่จะขาดไม่ได้เลยนะเองผักไผ่ผักแพรวต้นหอมผักชี ซอยบางๆหน่อย เดี๋ยวโรงเรียนก็จะทำแจ่ว วันนั้นรอบก่อนนะปีไหนนั้นซื้อมากินกันนั่นเลยนั้นเลยแจ่วดีปลาค้าวครับอร่อย ยังไงยาย
งู งูมากัด
เพื่อนๆมาดูนี่ โอ้ ดีครับ ดีปลาค้าวนะเตรียมน้ำปลามาครับแล้วก็หยอดดีลงไปเลย จวดเห็นไหมนะครับเนี่ยจวด ดีปลาค้าวนี่จะสีทองเนาะ ออกเป็นสีทองครับใส่ไปใส่ไปเกือบครึ่งเนี่ย โอ้เนาะช้อนไปไหนเดี๋ยวหาช้อนแป๊บนึงครับนะครับ ตามด้วยพริกป่นนะครับใส่น้ำปลาใส่พริกป่น เด่นใส่ยอข้าวคั่วนิดนึงจะได้หอมดีข้าวคั่วใหม่ครับนี่ อันนี้เจียว เจียวดีปลาค้าวครับเติมต้นหอมผักชีลงไปหน่อยนึงเอาข้าวเหนียวจ้ำเลยนะครับนี่แล้วก็ซดน้ำซุปร้อนๆนะครับ เอาเลยยายเอายายจะปรุงเลยนะครับ ใส่ข้าวคั่ว ใหม่ๆข้าวคั่วหอมๆลงไป โอ้ น่ากิน ปลาโท เดี๋ยวกล้องมาโฟกัสอันนี้แป๊บนึงจะได้เห็นใส่เนื้อพริกป่นข้าวคั่วครับ โอ้พี่น้องเบิ้งอืม อ๋อยายใช้มือเลยยายเนาะ
ใส่มือเลยก้อย
ก็จะใช้มือ
มันจังเสียนี่
ก้อยปลาค้าวครับพี่น้องเบิ้ง ชิมเลยนะไอ้
ชิมซื่อๆบ่ทันได้ใส่หยัง
ยายบอกให้ ยังไม่ได้ปรุงอะไรให้ชิมดู
ชิมชิมเพราะว่าเราบีบบักนาวตอนคั้นเยอะแล้ว
อ่า นี่ครับ ชิมดู อืมขาดเปรี้ยวนะยาย
ขาดเปรี้ยวก็บีบใส่เลย
เผ็ดอร่อยมากเผ็ดแซ่บแต่ขาดเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง
ได้ล่ะเกลือเฮาคั้น
นุ่มดี แซ่บ
แล้วปลามันก็เนื้อมันก็นุ่มอยู่แล้วมันเป็นปลาเนื้ออ่อน
ครับ คือปลาสดๆนะแค่มาคั้นกับน้ำมะนาวแล้วก็บีบน้ำมะนาวออกไปแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำซุปต่อแล้วก็คั้นต่อเติมเครื่องปรุงนิดหน่อยข้าวเหนียวมารอเลยครับผมอยากจะใช้ข้าวเหนียว จ้ำอันนี้แหละไอ เจลเจลดีปลาค้าว คักแน่นอนพี่น้อง <laughs> อืมน้ำลายยืดไปนะครับเจอมะนาวเข้าไปขยำต่อเลยครับหอมแดง อันนี้ใส่ไปเร็วกันไหมยาย
ใส่เลยใส่พร้อมกันเลย
ต้นหอมผักช
เออี
ใส่ให้หมดเลยครับนี่เห็นไหม
โอ้ตัวนี้มัน
โอ้
ให้เหนียว
อืมต้องใช้มือยายเนาะ
จ้ะมันมือขยี้อัน
นะชิมก่อนนะชิมได้นะบ้างเนี่ย
ชิมเลย ได้ละ
นี่โอ้ น้ำลายน้ำลายแตกกวักเลยครับ
อะไร
อืม หอมข้าวคั่วปลาหวานน้ำตาลนุ่มมาก
อันนี้ไป
หอมข้าวคั่วหอมแดงหอมผักได้แล้วนะแซ่บละ
ได้แล้วไปเออกันได้
ได้ละได้ละ ปลาโถอ้าวยายชกโชว์หน่อยนี่พี่น้องสีสันอุ้ย
จ้าเสร็จแล้วจ้า
อ่ะ
แซ่บ
เชิญ เอฟ ซี มากินหน่อยยาย
จ้ามาเด้ออันมื้อนี้ลุงเด่นลาบเอ่อก้อยปลาค้าว
ก้อยปลาค้าวพี่น้องอ๋ออย่างนี้หน่อยนี่คุณ
เออเอฟซีลุงเด่นอยู่ไสกะ
คุณ
มากินเด้ออยู่ไกลกะกินข้าวพร้อมกันอยู่ใกล้กะมากินบ่เออ
ครับ ครับเข้าเข้าฮ้อนๆเนาะ
ข้าวร้อนๆกำลังนึ่ง
อ่า จ้ะ
จ้า
เดี๋ยวเราก็มาดูต้มปลาเราหน่อยหนึ่งน้ำต้มปลาก็ได้เดี๋ยวให้ยายใส่ผักต้มปลาแป๊บหนึ่งก็กินได้เลยครับยายบอกอย่าไปต้มสุกนานนะปลาค้าวนี่มันจะ
ต้มฮ้อนๆตอนนี้
ใส่ผักใบอีตูครับ นะใส่ลงไปแล้วก็
อืม
น้ำ
นะสดฮ้อนๆไหม
เนี่ยบีบน้ำบักปลาค้าวใส่คน
ครับ นี่แหละซ้อนสดเข้าไปแล้วก็เอาข้าวเหนียวไปจ้ำกับแจ่วดีมันครับสุดยอดแน่นอนครับนี่โอ้ยดูสีสัน เอาเด้อพี่น้องครับมายาย
ถึงขั้นตอนตัก กินละเด้อบาดนี่
อืมครับต้อง
พุ่นน่ะตอนปลาค้าว
ปลาข้าวเด้พี่น้องนี่ครับ สดน้ำมันนะโอ้ยดูครับหัวปลาค้าวอุ้ยฮ้อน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  ตบมันฮ้อนหอมผักอีตูยายเนาะ แล้วมีท้องลากทรายโอ้นี่ลืมซับบ่นะขึ้นใหญ่เลยแท้
อืมเอาจั่งซี้ล่ะ
โอ้นี่ วีไอ พี ครับซูเปอร์ วี ไอ พี เออนี่แหละ อร่อยดีเอาเอาไส้นะยายเอาไส้มานะเอ้ยนี่แหละครับอืม
ใส่ ใส่กุ้ง
แต่แซ่บคักเห็นบ่พี่น้อง
พุ่นน่ะ
นี่นะเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวจ้ำกับดีปลาค้าวนะครับสดอ่าเดี๋ยวให้ยายตักน้ำซุปหลายๆแน่สดแซ่บๆครับ
ตับ มีแต่มื้อแซ่บๆอะจ้ะ
มีแต่ของดีๆเลยวันนี้ยาย
ต้มปลาท้องลากไส้ปลาค้าวมันก็แซ่บแล้ว
<laughs> โอ้ยตับมันไหมโอ้ยมัน นี่ดูดูตับก่อนดูตับปลาค้าวก่อนพี่น้องโป๊บอกไงนี่กู ไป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 อ่ะเดี๋ยวลืมสวัสดีครับยิงดายิงดามาเที่ยวหาพอดีให้เออพอดีมีนางเอกสาวมาช่วยชิม
สวัสดีค่ะ พอดีเลย มามาทันจังหวะพอดีเลย
อ่า พอดีพอดีมามามาชิมชิมชิมยังไม่ไม่ใช่ชิมหรอกถึงเวลากินเลยนะชิมด้วยกัน
ถึงเวลากิน
มาแล้วครับมาก่อนอื่นเลยขอนำเสนอนี่ก่อนนี่คือ signature เลย
ลุงเด่นบ่ซอยหอมใส่บ่
ใส่แล้วใส่แล้วอุ้ยเข้ากับนึ่งฮ้อนๆดู ข้าว <laughs> นึ่งนึ่งประชดหรือเปล่า <laughs> นึ่งข้าวแรงอันนี้ข้าวเย็นนะครับนึ่งทีเดียวเนี่ยนึ่งข้าวใหม่นี่นี่ เวลากินครับอันนี้คือ โอ้ยเนาะเจียว เจียวดีปลาค้าว
แจ่วแจ่วดีดีปลาค้าว
อืมผมเลย
ขมแล้วเนาะแต่ฉันสิว่าดี
ผมได้อยู่ สดสดน้ำซุปนะ
แต่อย่าเอาใส่น้ำซุปเด้อมัน
โอ้ผมต้องใส่ผมนัว มีมีนี่บ่โอ้อยู่ใกล้ๆยายพอดีเลย แซ่บแซ่บอยู่
ของมักของทุกคนเลย
อีกนิดนึงยายเออจังสี่ละ ไม่ต้องคนเยอะก็ได้เดี๋ยว บันนอกบันถุงของแท้ครับพี่น้อง อืม
อ๋อแซ่บบาดนี้
มา เอากินกินกิน อืมมายายลุยเลยอันยิงดา
อ่ะนะ
จกออเดอร์
เขา
ลองชิมอันนี้นะ ไปได้ ปลาขาวลุงเด่น
ปลาข้าวหนองบัวแดง
โอ้ยปลาค้าวเนาะ
อุ้ยหากินยากเด้เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้สาม
ปีหนึงก็แหละ
สามพันกว่า
โอ้
ขอแบ่งเขามาได้ สองโล
น้ำ น้ำซุปหวานหวานลุงเด่นน้ำซุปแซ่บแซ่บ
เอา ยายท่านถามได้เมื่อกี้นี่ ใส่ยังก็ใส่พักกันนั่นบอ
ใส่สมุนไพรแม่นบ่
บอก็เลยถามว่าโอ้ยายให้ผมมาชอบกินผมใส่แล้วผมเมาหัวนะผมกินแล้วผม พักอย่างไรยายยายแบบพักติ้วเมาพักอันนั่นคือพักติ้ว นึกว่าใส่ ใส่อันนั่น
ว่าผักอีหยังเฮากินมื้อคืนนี่ผักใส่ผักใส่งามผักอีหยัง
อืม
อ๋ออันนั้นเอามากินกับลาบนั่นนะ
บ่จะเอามาใส่ต้มปลา
นะพี่น้องมาเดี๋ยวผมอยากให้ดูนี่หน่อยว่านี่ครับก้อยป่าก้อยป่าข้าวไปหน่อยพี่น้อง อู้บะทูแล้วหิวข้าวครับ อ๋อโธ่
อืม
แซ่บ
ตับแท้
แซ่บเนี่ย
อืมข้าวห่อนๆนะครับ
มันไปคั่วแห้งแซ่บเด้อลุงเด่น
อืมเนาะอร่อยดียาย
มันผู้ใดอืม
อืมผักกาด ผักกาดวาซาบิ
<laughs> ปลอดสารปลอดสารได้ลุงเด่นเฮาปลูกกินเอง
จับหลาย นี่บ้านยิงดาเหรอ
จ้ะ
อืม
อุ้ยขอตับให้ได้นี่ตับว่ามันตับ
นี่มันก็กล้องก็มาดูใกล้ๆหน่อย
ฮะ
ตับปลาข้าวไว้น้อง
ตับนะ ตับปลาเก่าไหม ยายท่านต้องเอาก้อนหมู
โอ้ยนี่ไหนยาย
อืม แซ่บ
แซ่บอ่ะเนาะ
อืม
ยายทำกินตับนะโรงเรียนจะกินอันนี้ต่อนะขอขอนะขอเหมือนกันนะนะ ปาดหมอหัวอุ้ยทำไม โอ้นี่ใหญ่เกินไปมากเลยขอขอแบ่งหน่อย แม่ใส่ปลาข้าวไหมพี่น้อง ใส่ปลาเดี๋ยวปาดยังไงเนี่ย ใหญ่เกินนะเนี่ย
ลุงเด่นยันมักแตตอน
อันนี้หลังปิดคลิปค่อยกินได้ไหม หลังปิดคลิปค่อยกินได้ไหมเนี่ย
จองจองไว้ก่อน
จองได้บอโอ้จองไปก่อนเถอะเอากินกินนี่ก่อนกันนี่
กินสะกินพุ่งมัน
นี่ครับ พุงปลาพุงปลาข้าวครับ ปลาตัวพี่น้อง ก่อนก่อนจะกินนะเดี๋ยวกล้องถอยไปนะนะก่อนก่อนจะกินนะมันต้องเอาข้าวเหนียวเนี่ยจ้ำกับไอ้
มาขอ
อีหยังถูก ไว้บ่
จ้ำกับเจลนี่ก่อนนี่นี่ดูข้าวครับเออนี่จ้ำกับเจล เจลดีมัน
ให้เบิ่งลูกแก้วดีลุงเด่นนี่
แล้วนี่เป็น ขมยายผมใส่หลายบอมคือขม
ผม แต่ว่ามันหวานน้ำข้นเนี่ย
อืม อืม กระเพาะปลาข้าวอ๋อลงแห้งลงไป ลงแห้งลงไป
หลังค่ะ
อืม
ทางลุงเด่น
กรอบ
จับใส่ใส่
อืม ต้นกลางห้อง ห้อง อืม
อืม
เวลาเคี้ยวแล้วมันอยากลืนยายยายลองชิมดูมันอาจจะเหนียวหน่อยแต่ว่ามัน
มันหนังกระเพาะมัน
ครับมันกรอบดีอ่ะ น้องน้อง อืม ป่าตัว ฟังเสียงนะ อืม
กันบ่แซ่บมื้อนี้ก็ไปหาหมอคือลุงเดชหน้าเลวานละ
ยายไอ้ ปลาทะลงทะเลกระเพาะปลาทะลงทะเลมาเปรียบเทียบกับกระเพาะปลาค้าวเนี่ยผมผมผมกล้าการันตีเลยครับ
สุดยอด
อร่อยมาก แบ่งข้าวเหนียวๆก็ กับบะเขือจักหน่อยแน่ อืมผักอีเลิศ สมุนไพรแบบบ้านๆแล้วนะ
กินให้มันครบเด้อ ครบหาหมู่เด้อลุงเด่นผัก
ครับ ครับ
โอ้อยากให้
ปลา
ตับมัน
อีนาเล่มาอั่นคุยลาบปลาเด้
ครับ
ตับมันใหญ่เนาะบ่แม่นบ่แม่นตับปลาเนาะ
ตับมันตับวัวเลย
เออมันตับหมูตับวัวเลย
โทรหานาเล่สองรอบแล้วนาเล่ยัง
ติดภารกิจ
นาเล่คือ
น้ำท่วม
นานาที่หนึ่งนาเล่น้ำท่วมอีกนาอีกที่หนึ่ง
นาดอน
นาดอนน้ำแห้ง
ไปสูบน้ำใส่นะ
ไปสูบน้ำใส่นา เนี่ยก็สูตรของยายทันครับ ลาบป่าวันนี้ เต็มสติงอืม ยายนาเอนาเล่ว่าแม่ครัวในตระกูลเนี่ยยายทัน ให้ทราบ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอยกขอยกขอยกเข้าหน่อยเด้อ
หามา
น้อง โอ้ยโอ้ย
อร่อยจนช้อนกระเด็น
อืมอร่อยจนช้อนปิวเลยครับเนี่ย ปลาข้าว
ใน ใน ในวิว ในวิวบ้าน
ซ่อนเมื่อกี้ซ่อนปิวมันทันเห็นเนาะ ตอนเย็นๆยุงมันมีเยอะไงยายทันตบยุงจบเลยใส่ช้อนครับ อืม อ๋อทุกอย่าง
ยุ่งอีหยังมันตัวใหญ่แท้
อันนี้ให้เต็มสิบ ให้เต็มสิบเลย ลาบปลาวันนี้ ต้มปลาก็เต็มสิบวันนี้ครับ ลาบปลาต้มปลา คือ ช่วงน้ำหลากเนาะเราต้องแสวงหาหน่อย คือ เมนูเมนูพวกนี้ปีหนึ่ง จะได้กินที ยายกำลังขยันกับในการไล่ยุงอยู่ เดี๋ยวไล่ป
ยุ่งเยอะยุ่งว่าแม่นแมงวันตัวใหญ่
ยุงเป็นหัวยุงหัวข้ามครับแล้วเป็นยุงลายตัวตัวโตน่ะ สดน้ำแซ่บๆ โอ้ยายสดน้ำให้ให้กล้องดูหน่อยยาย ยิงดาสด หวานหวานน้ำซุป เหมือนใส่
ปลาสด
อืมปลาสดครับ
ปลาสด
แซ่บหลาย
โอ้ย
เพราะว่าลมนะ เดี๋ยวพักเบรกรถตัว
คนอื่นกับว่าตอมไหมใจท่านนี่เนี่ยหอมเด้นี่
เนื้อหอม เนื้อหอม แต่ทานเนื้อหอมครับ อ้าวรอแป๊บนึงพักพักเบรกแป๊บนึงครับโอ้ยต้องให้ยายสดเบิ่งแน่พี่น้อง
สดไว้บ่ได้เด้อบาดมันฮ้อน
ฮ้อนนะ หวานคือ ไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลนะคือหวานแบบความสดของเนื้อปลาครับที่เขามีราคาแพงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังที่ในช่องของครัวโรงเรียนแฟมิลี่จะเห็นตอนไปซื้อ แล้วมีคนแบบกำลังตัดอยู่ตัดอยู่ไม่ได้ ไม่ได้รอ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
ครับ เขาจะ
ข้าว
เขามีคนมารอรอยิงดาสดสักคำอะไรยิงดาเอาข้าวเหนียวกุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอข้าวเหนียว
น้ำมันหวานมัน
ให้ยิงดาจิ้มกับนี่ดีกว่าให้ยิงดาจิ้มกับไอ้
จิ้มแจ่ว
เจียวเพี้ยไหมยิงดา ข้าวเหนียวฮ้อนๆให้ยิงดาจิ้มกับเจียวเพี้ยสักหน่อย
โอ้ยมัน จกมาก็ได้
เหนียวฮ้อนๆนะครับจิ้มกับ
มีแต่แนวฮ้อนๆมื้อนี้
<laughs> มีแต่แนวหอนๆ
ข้าวกับข้าวฮ้อนๆนี่
ข้าวก็ข้าวฮ้อนๆน้ำแกงก็ฮ้อน
ลาบปลา ต้มซุปหวานๆขมๆได้ป่ะทีนี้
ขอซิมแจ่วลุงเด่นกันเด้อ
โอ้ยดีปลาค้าวพี่น้อง โอ้ย
ป๋อลงเลยมันขม
ขมบ่
ขม
ขมหวานซดน้ำซุปด้วย
อืมมันขมแต่หวานน้ำข้นนั่นน่ะ
เออขมแล้วหวานแล้ว ขมแล้วหวานหวานตามมาครับนี่ โอ้ใหญ่สดไหม
อืม
เสียงสดไหม
แซ่บ
โอ้ยนั่นแหละเป็นตาแสบกัก
มันฮ้อน <laughs> มันฮ้อนเลยออกเสียงดังแน่น้อย
เออ
อืม
นึง
ซดน้ำซุปมันแล้วมันแซ่บเนาะ
หวานปะ
อืมมันหวาน
หวานหวาน
อ้าวโอ้ยเนาะมีน้องนะมากินข้าวน้ำกันนะพี่น้องเด้อ เป็นเมนูที่แบบ
สุดยอด สุดยอดอาหารกับปลานี่ก็คือปลาค้าวนี่แหละจ้า
ครับ อืม
อืม ปลาอื่นก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่าปลาค้าวมันสุดยอดเลย
ปลาขาวเป็นปลากินเนื้อครับเขาเป็นปลาที่เขาเขากินเนื้อเขากินปลาเขาเดียวกัน แล้วก็อยู่ปลาน้ำไหลอยู่น้ำโขงน้ำของ
อีกสูตรหนึ่งก็คือหมกแต่ปลาค้าวนี่แซ่บหมกตอง
ครับ โอ้ครับ อืม ถ้าว่าอย่าทานก้อยนะมีหัวปลีอย่างนี้นะครับนี่ ลืบมาแล้วก็กินกับหัวปลีหน่อยหนึ่งนะครับ
อิ่มแล้วก็บ่ยอมออกได้มัน
มันบ่
มันแซ่บ
แซ่บจริง
<laughs> เพราะว่านานๆมันได้กิน
ครับ
มันเลยบ่อยากออก
ก็ ปลาพวกนี้หนึ่งฤดูกาลถึงจะจับเขาได้ครับ ถ้าไม่ใช่น้ำโขงน้ำโขงจะหาได้ตลอดแต่ว่าน้ำกกเนี่ย เป็นแม่น้ำสาขามันก็
มันเป็นเออมันเป็นน้ำน้ำน้ำแดงไหมลุงเด่นน้ำแดงน้ำหลากไหม
มันไม่ได้บ่อยต้องต้อง น้ำหลาก ครับ ครับ
เหมือนเหมือนช่วงที่ฝนมาใหม่จังซี่พ่อ
เออใช่
ไม่ไม่ครับ
น้ำปลา เป็นสิได้
อืม หวานครับ เป็นกำลังใจให้คนเชียงรายหลายคนตอนนี้น้ำ นาจะทันไปรีวิวแล้วเกือบเต็ม
ยายท่านว่าสิดำหน้าก็เลยบ่ได้ดำหน้าดอก
ครับ
น้ำท่วมก่อน
เนี่ย
ก็ดีไปอีกอย่างนึงแต่
ครับ
แต่ยายท่านปลูกนี่หมดเงินเป็นหมื่นสองหมื่นนี่ตาย นอนบ่หลับเลยยายท่าน เออค่ะ
บังบังเอิญว่าอันนี้เนาะยายยายก็รอ
ก็ยังดี บังเอิญ บังเอิญ
ยายมันถูกหวยแบบยายบอก เพราะว่าพี่ชายของยายทันลงปลูกเมื่อวาน
ปลูกเมื่อวานน้ำท่วม
ปลูกเมื่อวานวันนี้น้ำท่วมเสียหมดเลยเงินค่าค่าปลูกเมื่อวานนี้จ้างเขามาปลูกอีกต่างหาก
จ้างเขามาปลูกเสียหมดเลย
เสียเบิด เสียหมดเลย นะครับ
จ้างปลูกกันไรละพันสามจ้ะ
อืมสิบไร่กับหมื่นสามเนาะ
หมื่นสาม
สักยี่สิบไร่ก็สองหมื่นหกอะ ครับ ก็แซ่บๆกินกันไปยาวๆนี่ขอบคุณยายทันนะครับเนอะทำเมนู
ก้อยปลาค้าวให้เราได้ชิมกันนะครับ
จ้า
มีทั้ง
ผู้ใดอั่น
จิ้มจิ้มเจียว
ผู้ใดนี่กะ มีโอกาสกะถ้าได้ปลาค้าวก็มาให้ยายทันก้อยสู่กินก็ได้เด้อจ้าเด้อ
ครับ ว่างเสมอมันบ่
<laughs> ว่างเสมอ
ว่างเสมอ
โควิดโควิดยายทันบางเสมอ
จ้า
ซื้อแรกกับใส่แมสเอานั้นยายทันป่ะถ้ามีคนซื้อปลาค้าวมาให้เนี่ยยายทันเนี่ย
เดี๋ยวคันคันบ่ซื้อปลาค้าวมายายทันสิเฮ็ดสู่กิน
บ่ย่าน อืม แซ่บๆหลายนะครับวันนี้ก็ ก็เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆเรานะครับหลังจากฝนตกมาหลายวันก็เลยได้กินปลาแม่น้ำแบบอร่อยอร่อยมากนะครับ อุ้ยจดจุ้มแซ่บเลยครับนะ อ่ะเดี๋ยวจะปิดท้ายปิดคลิปแล้วครับ ขอจำ น้ำเจียวขม ขอช้อนตัก ลาบ ขมเลียผมยังยิงดาว่าเลย อืม แล้วก็กินผักกาดบ้านยิงดานะครับนี่เป็นผักกาดเขาเรียกผักกาดอะไรนะผักกาด
กาดปอด
ผักกาดมันวาซาบิอ่ะ
ปากกาดหิน
ผักกาดเขียว
อืม ครับอืม
เขียวหิน
แซ่บเลย
<laughs> จักอีหยังมัน
อืม
เอิ้นไปตามนั่นน่ะ
ไปแล้วครับกินกันไปยาวๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเรามีวัตถุดิบดีๆมีอะไรเมนูแซ่บๆก็จะให้เพื่อนได้เห็นกันเนาะยายเนาะขอบคุณยายทันนะครับวันนี้นะครับขอบคุณหญิงดานะครับมากินข้าวด้วยกันวันนี้นะ
จ้า จ้าขอบคุณ
จ้ะ
เอฟ ซีทุกคนที่มาเบิ่ง
เจอกันไหม ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลุงเด่นก็นั่งกินกันไปยาวๆแล้วนาเล่คงมาไม่ทันละโทรหาอีกรอบละนาเล่กำลัง ไปสูบน้ำใส่นาอยู่นู่นนากอดเจ้าว่าอยู่มองไหนยังไม่เคยไปเลย <laughs> นานาเล่มีนาหลายที่
หน้า หน้ากอดหน้าดอน
ครับ นากอดนี่คือนาดอนเนาะไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลุงเด่นกับทีมงานขอตัวไปก่อนนะครับไปแล้วครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ แซ่บแซ่บแซ่บเอาสดสดกันเลยนี่
แซ่บต่อบัด
ตับก็ตับมันก็คือตับหมูเนาะ
ตับใหญ่
ไง
อืมตับแข็ง
แข็งแข็งแซ่บนะ
ตับใหญ่ตับแข็ง
ตับใหญ่ตับแข็งต้องพ่อมันน่ะ แข็งแรง
ครับ แซ่บแซ่บ